นะครับกราบสวัสดีมิตรรักชาวเกษตรทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับ อยู่กับผมเอ็มคนเดิมไปแล้วนะฮะ แล้วก็คลิปในวันนี้มันไม่ใช่คลิปเกม หรือว่าคลิปอะไรก็ตามถ้าเปิดหน้าแบบนี้มันก็คงไม่ใช่หรอกเออ ก็คลิปในวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการอ่าเขาเรียกอะไรวะ คลิปง่ายๆนะ คลิปมากินข้าวแหละ กินเมนูใน กินเมนูที่เราไม่เคยกินมาก่อนนะ ก็ไม่รู้ทำไมถึงจะอยากอัดคลิปไว้แต่ก็เอออัดอัดหน่อยแล้วกันไหนๆมันก็ครั้งแรกกันเนาะเออ แล้วก็เมนูที่เราจะกินในวันนี้กันนะ ก็คือ ใช่ มันก็คือกะเพราไก่นั่นแหละ <laughs> โอ้ย โอเคทุกคน นี่ไม่ใช่รายการพี่แรก เออพี่แรกอะแต่นี่รายการไม่กูไม่มีอะไรจะแดกอะนะ เออ ก็วันนี้เกิดอุตริอะไรไม่รู้อยากจะกิน กะเพราไก่นะ กูก็ไม่รู้กูจะกินหมดหรือเปล่านะ เออ ก็เดี๋ยวมาลองกินกันเลยแล้วนะ ครั้งแรกจริงๆ บอกเลยว่าครั้งแรกจริงๆ ไม่รู้ว่าเจ้าอื่นทำไงด้วย อันนี้แม่กูทำไม่รู้จะอร่อยหรือเปล่า ปกติแม่กูก็ทำข้าวไม่อร่อยแล้ว เออ เป็นไงดู background เห็นก็มาขายเสื้อไอ้เหี้ย ลองเลยนั่น ข้าวเพิ่งหุงมั้งเนี่ยโหแฉะใช่ สัมผัสแรกที่กินก็คือ ยุง สัมผัสแรกคือยุงไม่ใช่ สัมผัสแรกเลยก็คือเผ็ด แต่เผ็ดไม่มากนะหรือเปล่าหรือว่ามันเผ็ดสะสมวะ อือหือ ก็มันก็เหมือนไก่ผัดธรรมดานะ ก็ไม่รู้ว่ะหรือมันต้องกินกับใบกะเพราวะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่กูไม่กินผักกันสิปัญหา โอเค ไปเช็คคลิปมาแม่งไม่อัดมันไม่อัดช่วงใกล้จะปิดคลิปเดี๋ยวเอาใหม่ ก็เมื่อกี้เราก่อนจะไอ้นี่นะเราลองแบบว่ากินกับ ใบกะเพราไปนะเออเดี๋ยวลองใหม่ก็ได้โอ้โหแล้วแม่งเหลือแต่ใบใหญ่ด้วยไอ้ไอ้ช็อตใบเล็กก็ไม่อัดให้ด้วยนะ อ่ะอันนี้ก็ได้ นี่นะ นี่นี่ ไม่ได้เวอร์นะ เฮ้ย พอกินกับใบกะเพราอ่ะ ความเผ็ดมันเพิ่มขึ้นเว้ย แต่มันก็อร่อยดีนะ แต่ เส้นกะเพรามันยังไงไม่รู้อ่ะ ส่วนตัวไม่กินผักด้วยไง มันก็เลยรู้สึกแปลกๆนะ แต่กินกับใบกะเพราแล้วแม่งรู้สึกเผ็ดขึ้นมาจริงๆนะ เออเผ็ดเผ็ดขึ้นเยอะเลย โอ้ยเผ็ดจริงเผ็ดจริง แต่กบต้องออกตัวก่อนนะ ส่วนตัวเป็นคนไม่กินเผ็ดนะ ไม่กินเผ็ดเลยสักนิดนะ กินก็กินแบบกินพอประมาณนิดๆอะมาม่าแบบเผ็ดแบบมาม่ามาม่าต้มยำกุ้งอะไรเงี้ยเออ ประมาณนั้นอะ แต่ก็นานๆทีกินไม่ได้กินบ่อยๆนะ เออ หรือว่าเพราะว่าข้าวมันร้อนด้วยวะ โอเคก็คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แหละ คงไม่ดูกันจนกินหมดจานหรอกมั้งเออ ก็เดี๋ยวไว้ไปเจอกันคลิปหน้าแล้วกันว่าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรนะ ตอนนี้ก็ยังไม่รู้เลยว่ามันจะเกี่ยวกับอะไร แล้วตอนนี้ก็ไม่รู้ด้วยว่าจะกินหมดหรือเปล่านะ ก็โอเคคลิปนี้ไว้เท่านี้แหละบาย